ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวกันนะครับในเรื่องของเหรียญ10 บาทนะครับ2สีนะครับปีพุทธศักราช2555นะครับ วัดอรุณวนารามนะครับพระเศียรเล็กนะครับ เนี่ยครับพระเศียรเล็กนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของเหรียญกันนะครับ ครับเหรียญกษาปณ์นะครับโลหะ2สีนะครับสีขาวและสีทองนะครับราคา10 บาทนะครับอันนี้สีขาวขอบด้านนอกนะครับและมีสีทองขอบด้านในนะครับ ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวงขอบนอกนะครับมีเฟืองหยาบสลับเรียบนะครับเดี๋ยวเราดูเฟืองหยาบสลับเรียบกันนะครับขออนุญาตนะครับ วับนิดหนึ่งนะครับเนี่ยครับเฟืองหยาบสลับเรียบนะครับ มาดูในเรื่องของเส้นผ่าจุดศูนย์กลางกันนะครับ26 มิลลิเมตรนะครับเดี๋ยววัดให้ดูเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ26 มิลลิเมตรนะครับเนี่ย นะครับ ตรงนะครับ26 มิลลิเมตรนะครับ อ่ะนะครับต่อกันเลย นะครับ เรามาดูในเรื่องของลวดลายของเหรียญกันนะครับ ครับด้านหน้านะครับ มีพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชนะครับภูติตาภรณ์นะครับสรองพระองค์ขลุ่ยนะครับ ครับเนี่ยนะครับ สรองพระองค์ขลุ่ยนะครับ ครับภายในวงขอบเหรียญนะครับด้านขวานะครับ มีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านซ้ายนะครับ มีข้อความบอกว่ารัชกาลที่9ก็ด้านนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ขออนุญาตนะครับกับด้านหลังกันดูกันทั้งนิดหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับด้านหลังนะครับลวดลายทางด้านหลังนะครับกลางเหรียญนะครับเนี่ยครับตรงกลางเหรียญเนี่ยกลางเหรียญนะครับมีรูปพระปรางนะครับวัดอรุณวนารามนะครับ ครับตรงกลางเหรียญนะครับ วัดอรุณวนารามนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับเบื้องบนนะครับวงบนนี้นะครับมีอัครเบศนะครับก็จะมีเนี่ยนะครับอัครเบศนะครับ ซึ่งมีข้อความหมายบอกว่าราคา10 บาทด้วยนะครับก็นะครับ ครับเบื้องล่างนะครับเบื้องล่างนะครับเลขบอกว่าราคา10 บาท ไทยกับ10 บาทอาราบิกนะครับโดยมีข้อความคำว่าบาท ขั้นตรงกลางเนี่ยครับเนี่ยครับขั้นระหว่างตรงกลางระหว่าง เหรียญคำว่า10 บาทไทยกับ10 บาทอาราบิกนะครับ แล้ว ด้านขวานะครับประเทศไทยนะครับ ครับส่วนด้านซ้ายก็จะบอกปีพ.ศ. 2555 นะครับ วันที่ประกาศใช้นะครับเป็นวันที่นะครับ13 กันยายนปีพ.ศ. 2531 นะครับ ครับเราก็มาดูในเรื่องของนะครับหน้าเหรียญนะครับบอกว่า10 บาทนะครับน้ำหนักก็อยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ครับแต่ตามเพจนะครับที่ ระบุกันมานะครับที่ผมรีวิวอยู่นะเพจนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่60 บาทนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ เนี่ยครับ60 บาทเลยนะครับ อันนี้คือเป็นเหรียญปีพศ 2555 นะครับ ที่รีวิวกันอยู่นี้นะครับ ครับก็ให้พี่น้องๆได้ชมกันนะครับ คือ ตรงไหนที่ ผิดเพี้ยนนะครับ หรือว่าตรงไหนที่อยากจะรู้ว่า ยินดีที่จะ เพิ่มเติมให้นะครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ